พันตำรวจเอกพิสิทธัศน์นาคชัยวัฒนา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพนมสารคาม ได้มอบหมายให้ พันตำรวจโทพิสิทธิ์ชัย เลิศปารมี รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม พันตำรวจโทวริศ ถาวโร รองผู้กำกับการสอบสวน พันตำรวจโทพุทธิพงษ์ ชื่นชม รองผู้กำกับการสอบสวน พันตำรวจโทพฤษฉายวัฒนะ รองผู้กำกับการสืบสวน และพันตำรวจโทธนวัฒน์ธัญวัฒน์จินดา สารวัตรฝ่ายอำนวยการ ให้เรียกกำลังข้าราชการตำรวจทุกนาย เพื่อแบ่งหน้าที่กันทำความสะอาดสถานีตำรวจภูธรพนมสารคามให้ทั่วทุกส่วนของสถานี สถานีตำรวจภูธรพนมสารคามมุ่งมั่นในการสร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัย และเป็นมิตรสำหรับประชาชนทุกคนที่เข้ามารับบริการ เพื่อยกระดับคุณภาพการบริการและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ทางสถานีได้ดำเนินการทำความสะอาดพื้นที่ภายใน และโดยรอบสถานีอย่างสม่ำเสมอตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ตำรวจและบุคลากรร่วมแรงร่วมใจในการจัดระเบียบพัฒนา และดูแลความสะอาดไม่ว่าจะเป็นห้องรับแจ้งความห้องประชุมหรือพื้นที่ส่วนรวม นอกจากนี้ยังได้มีการทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมต่างๆ เช่น ลูกบิดประตูโต๊ะทำงานเก้าอี้ และพื้นที่รอคอยของประชาชน เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อโรค กิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความใส่ใจในสุขอนามัยเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความตั้งใจของสถานีตำรวจภูธรพนมสารคามในการพัฒนาคุณภาพการบริการอย่างต่อเนื่อง เราขอขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจ และขอยืนยันว่าจะดูแลสถานที่แห่งนี้ให้สะอาดเป็นระเบียบ และพร้อมให้บริการประชาชนอย่างดีที่สุดเสมอ